สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ท่านที่ รับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ครับมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์ก็พาพ่อแม่เอื้อยน้อง มาเอางัวมาซื้องัวนะครับเนาะ สิเป็นตาซื้อส่ำใดราคาจังใดแน่ก็สิสอบถามเพิ่นให้นะครับว่ามันเป็นตาซื้อบ่เป็นตาซื้อเนาะครับเนาะ สำหรับงัวสองตัวนี่ครับเนาะอันมื้อนี้ก็ถ่ายไว้แต่ยามแลงนะครับเนาะถ่ายไว้ยามแลงวันที่25นะครับไอ้ที่พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ก็เป็นวันที่26ตอนเช้านะครับเนาะ ถ้าไผเห็นแล้วถ้ามักถือตาถือใจครับกริ้งกังมาเลยนะครับเนาะโทรมาเลยนะครับเบอร์ผมจะขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปหน้าจอนี่เนาะครับ เพื่อบางท่านบางคนอาจจะฟังนำบ่ทันนะครับเนาะผมจะขึ้นเบอร์ไว้นี่ครับครับมื้อนี้ก็มาบ้านเฒ่าหมอลำตีนะครับนะ มาถ่ายอยู่ในเฮียนเพิ่นเลยครับนี่ เพิ่นว่ามีงัวแม่ม่านครับสำหรับพี่น้อง FC เอื้อยอ้ายน้องท่านใดที่อยากได้งัวแม่ม่านไปเลี้ยงนะครับเนาะนี่ครับเอาเบิ่งแม่แรกถามราคาแม่แรกเลยครับเนาะอันแม่แรกแม่นี่ราคาจักบาทครับ
ครับเปิดไว้65ครับ
เปิดไว้65,000 65,000
ประกันทุกกรณีครับประกันท้องครับ
ตัวนี้ ท้องจักเดือนครับตัวนี้
4 เดือนเศษๆนี่แหละครับ
ท้อง4 เดือนเศษๆมีใบทับบ่ครับ
มีครับตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ
ตัวท้องเรียบร้อยแล้วอันทับพ่อใดเนาะครับนี่
KF68 ครับ
KF68 ขอเบิ้งใบนี่เป็นครับได้ใบมานำบ่
ใบยัง
เอาเดี๋ยวเบิ้งใบเนาะครับเนาะ นี่ครับมาทับอยู่หน้าคอกนี่ครับมาทายอยู่หน้าคอกเพิ่นเลยนะครับนี่ ประเภทแม่นี่นะครับครับเบิ้งกันจะๆเลยนะครับนี่ เล็บเล็บสวยครับ แต่ยังชัดดีอยู่นะพี่น้องเนาะโอ้เล็บมาเลยครับนี่เล็บสวย
นมกับมีติงนึงนะครับ
ลึ งพ่อดี บ่ถึงกับย่านเตะเซนนะครับเนาะ นม
ติงน้อยๆอยู่ติงนึงอยู่
ติงหนึ่งหน่อย
ครับ
อันนี้แม่แรกลูกแรกป่ะครับนี่
ลูกแรกในท้องครับ
โอ้โตนี่ลูกแรกเลยครับเนาะโตนี่ลูกแรก นี่ครับมือเพิ่นทับนะครับเนาะ นี่เพิ่นทับพอนี่ไว้นะครับเนาะ KF86 นี่ครับ ทับเจ้ากาเล็ดนะครับ KF68 นะครับเนาะนี่ครับนี่มือทับเอาเบิ้งมือวันเดือนปีประทับเนาะ18 ตุลาคม 63นี่ครับมือบรรทับนะครับเนาะมือกำหนดคลอดกะ2 สิงหาคม 64นี่ครับมือเพิ่นกำหนดคลอดนะครับ สิงหา 64ไล่เอาเลยพี่น้อง เดือนน้ำเฮากับเดือนกุมภานะครับเนาะเดือนน้ำเฮากุมภา แม่นี่ ความสูงครับเบิ่งความสูงเพิ่นก่อนนะครับเนาะ อันนี้ความสูงมี104 4 105ไปครับนี่
ก็สิ45บวกไปพุ่นแหละครับ
ผมว่าเดี๋ยว
หรือสิ105บ่ผมก็
บ่แม่น145หรอกครับ แม่นี่บ่เถอะ145นี่บ่แม่นต้อง150เด้อครับนี่เขามาหาเลยเด้นี่ครับ เอาเพียง เพียงดังผมนะครับเนาะ
ครับผมสูง170ไหมหันจัน
บ้าผมนี่140กว่าเด้ครับคันเอาจริงๆเนี่ย ผมไทยงวดนี่ผมไล่รถให้เพิ่นซื้อเด้แม่นี่มี150ครับ บ่เสียมาจับมาบายมาลูบมาค้ำเอานะครับเนาะ
ครับเชื่องครับลูกได้ใบ
โทรมาล่ะว่าบ้านเจ้าอยู่ไสว่าซั่นครับนี่อันนี้บ้านเพิ่นก็บ้านโน่นหยังก็
นนเจริญครับ
โน่นเจริญอำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับมาทายหลายเที่ยแล้วครับ มาทายหลายเที่ยแล้วงวดนี้เพิ่นได้งามๆมาให้ครับเพิ่นเฝ้าโทรมาบอกอันนั้นนนทั่วครับอันนั้นทั่วกับเฝ้าแล่นมาทายเฮือนครับ แม่นี่ราคาเท่าไหร่ก็ครับ
65ครับ
65,000นี่คือราคาเปิดนะครับเนาะ65,000ถ้าพี่น้องมักสนใจอยากได้ครับ แม่งามๆแบบนี้ครับ ถักมานะครับเนาะประเภทลำโตสวยยืนงามครับแข้งขาโอ้โก้ครับเล็บ เลืองเบิ่งอยู่นี่พ่อนมีหม่องตำนี้นะครับนี่ มาเบิ่งหางครับ
หางกัน
กกหางไงครับ กกหางไง ขั้นสีตำนี้กะนั่นครับหางงอน้อยๆนะครับนั่น
ครับหางเหยียบเนี่ยเหยียบนิดหน่อยครับ
มีตำหนิสมันเนาะครับเนาะนี่มีตำหนิเนาะงอน้อยๆแค่นั้นแหละครับ สวยครับสวย กกหางไงโอ้ถ่ายไง ถ่ายปานนางงามขันแม่นคนมันนั่งแบบมันได้เลยเนาะ ขันแม่นเอายางเบิ่งครับ นี่ครับประกันทกทืนถอน หน้าแดนหางดอกประกันเลยเนาะครับเนาะดูกสวงซอดดูกสวงสุดตรงนี้เพิ่นประกันให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ทับเจ้า KF68 ไว้ครับตัวนี้ประกันทองแม่นบ่ครับนี่
ครับประกันท้องครับ
เอาตัวนี้ประกันทอง 100% ถ้าบ่ทองเอาไปขึ้นงัวขึ้นเงิน ค่ารถ ส่งไปกะสิไปแก้ขึ้นมาเองว่าสั่นเนาะครับเนาะครับตัวนี้ประกันเลยครับนี่ สูงมี150ครับ ยางสวยยางสวยครับเบิ้งทั้งหน้าเพิ่นจักหน้อยครับผู้หน้าโอ้หน้างามนะครับบัดนี้ เบิ้งจักหน้อยนะครับ
ติดบทหน่อยหนึ่ง
ปูน ติดขาบนอยู่จะแขขาเนาะ
ครับ
ครับนี่ บนบ่เต็มนะครับตัวนี้บ่เต็ม
หลังเปดีครับเป็นตะเลี่ยงครับ
ประเภทลำโตนี่ตรงเอาครับตามภาพนะครับเนาะ
รูปได้จับได้ใบได้เบิดแล้วครับ
ตามภาพนะครับเนี่ยโอ้สวยสวยครับ ราคานี่ครับ ทองประกันทองนี่ครับอยากได้สนใจทักต่อมานะครับเนาะ เมื่อนี้ผมถ่ายไปตอนแรก <laughs> ถ่ายไปตอนแรกวันที่25นะครับเนาะพี่น้องเบิ้งอยู่นี่คือวันที่26ครับผม ก็สิปล่อยจะตีหาแล้วครับ ปล่อยจะตีหาครับ ลำโตดี บ่มีแต่บ้านมีตำหนินะครับตามยางรอเบิ้งนี่บ้านมีตำหนิ
ทบพื้นถอนประกันนะครับ
ตำหนิหม่องใดผมก็สิชี้ให้เบิ้งนะครับเนาะแม่นี่รับประกันทอง 100% คันบ่ทองคืนงัวคืนเงินงามครับงามงาม
ครับแล้ว
สีนี่ สวยนะครับบ่มีสีนี่เม็ดสีนี่ถือว่าสวยครับเม็ดสีงามครับเม็ดสีงามพุ่นนะครับเนี่ย เม็ดสีงามครับ เบิ้งเอาโลดครับเนี่ย
ยืนเป็น เล็บก็สวย
เล็บบ่มีเปียดบ่มีเปิดด้วยครับบ่มีสีบ่มีสักนะครับเนาะเล็บบ่เปิดบ่เปื่อยบ่เปียดบ่มีสีบ่มีสัก เอาดีๆครับอ่ะบัดนี้ตัวนี้ ราคานี่อ่ะทักเลยเนาะครับเนาะทักเลยเอาพาไปเบิ่งตัวที่สองนะครับเนาะ เบิ่งตัวที่สองครับ
ลูกเดี๋ยวถอย
มาเบิ่งตัวที่สองครับเจ็บเลยครับตัวนั้น งามครับงามเนี่ยครับตัวนั้นถ่ายนางงามงามกว่านี้ก็นางงามเท่าไหร่ครับบัดนี้ เอามาเบิ่งตัวที่สองครับบัดนี้ ตัวนี้ มาเบิ่งความสูงเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ ตัวนี้กำตัวต่ำกว่าตัวนั้นเนาะครับเนาะ ตัวนี้มี145ครับ ตัวนี้145นะครับ หางกกหางสูสีกับตัวนั้นเนาะครับเนาะ
หางสวยครับนี่เว้ย
หางสวยครับกกหางใหญ่หางยาวตรงฝ้อยหางเบิ่ง ฝ้อยหางหอดเรียบร้อยครับตัวนี้ฝ้อยหางงามครับนี่ ฝ้อยหางนี่หอดเรียบร้อยเพิ่นเลยนะครับเนาะ
ขึ้นชุดโตนะครับ
คุณดีนะครับนี่คุณดีแต่ว่ามันเป็นยำแรง ดึงออกจากคอกมาทายด้วยนะครับเนาะตัวนี้สูงอยู่145อ่างลึกลูกได้ไหมครับนี่เนี่ย
ครับแม่สาวผสมท้องแรกนี่นะครับ
อันนี้ก็ท้องแรกคือกันเอาท้องแรกนี้เนาะครับใบผสมนะครับแต่ว่าตัวนี้เม็ดสีเพิ่นนี่สูแม่นั่นไปเนาะ
แม่นครับ
เม็ดสีนี่สูแม่แรกไว้นะครับเม็ดสี
แล้วก็สูสีกันแล้วครับสีกัน
ครับเม็ดสีสูแม่แรกไว้นะครับแม่นี่
เริ่มจะซ้ำกันครับลูกท้องแรกเนี่ย
หนาสวยครับหนาสวย สูง145ได้น้ำได้เนื้อเบื้องน้ำล่างเพิ่น ช่วงล่างดีครับตัวนี้ช่วงล่างดี แม่นี่เพิ่นทับเจ้านี่นะครับใบทับเพิ่นนะครับเนาะ
ติงเลยครับ
เพิ่นทับสติงเล่นี่ครับทับสติงเล่ไว้ นี่ครับใบเพิ่นใบรับรองนะครับเนาะ นี่มีใบรับรองการทับนะครับมีเบอร์ มีอย่างไรเนี่ยอยู่ครับนี่กับพี่น้องก็สามารถตรวจสอบได้นะครับนี่ ทับเจ้าสติงเล่ไว้มือทับมือวันที่16 มกราคม64ทับปีนี้แหละครับ มือคลอดกับตุลาคม64ทับต้นปีกับไปคลอดไปปลายปีพอดีเนาะ นี่ครับแม่นี่ ทับไว้จากมกรากุมภายังบ่ทันรับประกัน
ได้เดือนกว่าๆครับมันยังทันได้ตรวจ
เพราะว่า ยังพันตรวจท้องได้เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ทับแล้วเดี๋ยวครับ
บ่สามารถสิรับประกันให้กันได้เนาะครับเนาะ
หัวน้ำบ้านครับ
เป็นงัวบ้านๆนะครับแต่ว่าแม่นี่ได้หนาอีหลีครับแม่นี่ หนาครับเลยเลิกเนี่ยอ่างเลิกครับเอาเบิ่งยางครับ ยางงามครับยางงาม แม่นี่บ่หยอกครับ มันผิดกันอยู่แค่เม็ดสีน้อยเดียวนะครับอันแม่นี่ราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
ครับแม่นี่เปิดไว้หา13ครับ
โอ้53โอ้ราคางามบัดนี้ครับ53ครับสวยเลยครับบัดนี้ สวยเลยครับว่าจะเป็นลำตรงลำโตครับ53ได้ไป ถือว่าโก้ครับราคานี่ราคาเฮาห้องไว้เนาะ ราคาห้องไว้เด้อพี่น้องเด้อครับนี่ห้องไว้53นี่ครับ ในท้องเพิ่นเป็นลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกครับเป็นลูกแรกนี่ครับเจ้าสติงเล่ครับเจ้าสติงเล่นะครับน้ำเชื้อ
ครับปูฟัง
จากกามปูฟาร์มนะครับเนาะน้ำปูฟาร์ม จากอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับน้ำเชื้อมาตรหันนะครับเนาะเจ้าสติงเล่ก็เห็น ก็เป็นพ่อพันธุ์หนึ่งนะครับที่ดังนะครับเนี่ย เป็นพ่อพันธุ์งามอีกตัวหนึ่งครับใหญ่งามแดงนี่สีบ่ต้องห่วงนะครับสติงเล่นะครับเนาะแม่นี่สีแดงมาแล้วครับ เบิ้งสติงเล่ในท้องนะครับออกมาสีซ้ำแดงนะครับเนาะ มือทับเพิ่นกะอันนี้ครับ16 มกราคม 16 มกราคม64มือคลอดกะตุลา64คือกันนะครับเนาะมีใบมีเบอร์มีหลอดนะครับรับประกันมั่นใจได้พี่น้อง มีใบสุทธิมั่นใจนะครับได้ไป แม่นี่ได้เลิกครับหนังหนานี่ไม่ต้องห่วงครับเนื้อหลาย โอ้ลูกออกมาสิคักเนาะลูกสติงเล่เนาะ ราคาอยู่เท่าไหร่ก็ครับ
53 53,000ครับ
53,000โอ้โก้คักโก้คักครับนี่
ท่านได้ตรวจท้องว่าได้ประกันท้องครับแม่นี่
53,000 แต่ตัวนี้บ่ประกันเพราะว่ามัน บ้านพ่อสิตรวจได้เนาะ
แม่นครับแต่คือไปเลี้ยง
ขั้นตรวจได้เฮาสามารถตรวจแล้วก็ประกันเลย
แม่นครับ
แต่ว่าคันในราคาประกันทองนี่สิบ่ซ้ำนี้แม่นบ่
บ่ซ้ำนี่ครับ
ราคาที่ประกันเราสูงกว่านี้ได้พี่น้อง
ทายาง
แม่นี่ดีดีสมองครับดีสมองดีสมองว่าสิเป็นหน้าบ่สิเป็นขาบ่สิเป็นเล็บบ่สิเป็นหางหางตรงดีซ้ำแม่นี่ครับ มีตำหนิก็คือ เม็ดสีสู่แม่แรกบ่ได้ซื้อครับ นี่ครับขันอยู่แตะมันผู้เดียวเนี่ยโอ้ยโก้คักนี่ยางโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับเนาะอ่ะเก็บซะครับบัดนี้ค่ำแล้วนะครับเนาะเก็บเลยครับเก็บไปคอกเลยครับบัดนี้ ราคานี่ราคาดีเติบครับ ราคาดีราคางามเติบด้วยครับแม่นี่นะครับ มันยางโชว์ให้เบิ่งเลยครับจนวิ่นยางซองน้ำกล่องมันภาพก็สีมันงดม้วนแล้วนะครับเนาะแสงเหมือนแล้วครับพี่น้องแสงเหมือนแล้วเด้อครับนี่แสงเหมือนแล้ว คันแม่นไทยตอนเช้าๆตอน ช่วง7 โมงเช้านี่โอ้คือสีงามครับนี่ครับคุ้นดีครับนี่ แสงมันเหมือนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ครับภาพเบิ่งคำๆนะครับฟ้าวนะครับเนาะ เพิ่นบอกมากกะแลนมาเลย อยากให้พี่น้องได้ครับอยากให้พี่น้องได้อยากให้พี่น้องเห็น ก็เลยฟ้าวแลนมานะครับบางท่านบางคนก็ เบิ่งน้ำอันนั้นทั่วคือต่ออยู่นะครับเนาะตัวนี้รับประกันได้ครับ ผมว่าเป็นตาซื่อครับมันหนาครับได้เลิกหนาเนาะครับเนาะ ดีบ่ดีจังใดก็พี่น้องก็ตัดสินใจอีกทีนึงนะครับพิจารณาเบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะบ่ว่าสิซื้องัวแต่ละตรงแต่ละโตบ่ว่าสิงัวตัวใดนะครับเนาะ ก็เบิ่งจากอันนั้นทั่วแล้วก็พิจารณาให้เบิ่งดีๆนะครับเนาะครับ พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปเนาะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับผม
สรุปนะ แม่นเป็นไปซื้อแม่นี่ ผมว่ามันติดท้องมันสีมัน เปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นแม่นั่นเราแบบบ่แม่นหัวบ่หมันเด้ สาวน้อยเนาะครับ